ก็ความจริงแล้ว ลุงเป็นคนที่นำเสนอว่าพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์นะครับ นะไอ้เจ้าตัวเล็กที่ว่านั้นเขาก็พากันเรียกว่าเชื้อโรค โอเคนะ เอาเถอะลุงไม่ยอมรับเด็ดขาดคำว่าเชื้อโรค ไม่ว่าจะมารูปไหนก็ตามทีทำไมลุงถึงเกิดความท้าทายขนาดนั้น เพราะลุงไปรู้ว่าต้นทางของการเกิดไอ้เจ้าสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยลุงรู้ตรงนั้น สิ่งนั้นก็คือพลังงานบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตัวเองว่ามีพลังงานบริสุทธิ์อยู่ในตัว มันก็สามารถที่จะป้องกัน ไม่ให้ตัวเล็กนั้นมาเล่นงานลุงหงอกได้ ยังไม่พอลุงหงอกก็ยังใช้สองมือเปล่านะเยียวยารักษาผู้คนมาก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันนะแต่เอาเถอะตายไปก็มีเหมือนกัน เพราะมันรุนแรงมากยุคสมัยนั้นนะเอาเถอะคนตายก็ตายไปที่เหลือก็ยังอยู่กันแล้วกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องบอกว่า ก็เพราะว่าลุงค้นพบพลังงานบริสุทธิ์ที่จะมารักษามนุษย์กัน ลุงจึงไม่กลัวมัน แล้วก็ต่อต้านมันมาตลอดเวลาถึงทุกวันนี้ด้วยครับ ก็นี่ก็คือสิ่งที่ท้าทายนะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญนะ
ฟังจากที่ลุงหงอกเล่ามา น้องเซเว่นขอตั้งชื่อใหม่ให้เจ้าสัตว์ตัวเล็กได้ไหมคะ